เรามาชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ให้มันเต็มกันเถอะครับ จอดไว้ช่วงสงกรานต์นะครับ โดยใช้เครื่องชาร์จของ Foxsur นะครับ รุ่นท็อปเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันก่อนนะครับว่ามีไฟเท่าไหร่ บวก นะครับ ก็ตามด้วยขั้วลบครับ ตอนนี้นะครับมีไฟอยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับผม เดี๋ยวทำการชาร์จนะครับ โดยขั้นตอนง่ายๆครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านครับผม หาปลั๊กไฟบ้านมาเลยนะ เสียบลงไป เสียบตืดแล้วครับ กลับมาก็ปรับไปที่โหมดคานะครับ ไปที่โหมดคา เสียบขั้วบวกตามด้วยขั้วลบครับ เครื่องจะทำการชาร์จนะครับตอนนี้ก็ล็อกโหมดแล้ว เครื่องพัดลมทำงาน นะครับ ก็ทำการชาร์จไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็มนะครับ ไปทิ้งไว้ได้เลยนะครับทั้งวันก็ได้ครับ